ทามเรามีอะไรจะให้
ทามเราไปเล่นกัน
ทามเดี๋ยวก่อน
ยังไงเงินสินสอดของฉันก็มากกว่า
ยังไงฉันก็ไม่ยอมหรอกค่ะ ยังไงน้องไทม์ก็ต้องได้คู่กับน้องเตอร์ ขอตัวนะคะ แคท
อ้
สวัสดีจ้า
จ้าเป็นไง
สวัสดีนะแคทหน่อยเร็ว
สวัสดีครับ
ดีจ้าหูแป๊บเดียวโตแล้วเนาะ
จ้าแล้วน้องไทม์ล่ะ
น่ะสิไทม์น้าพลอยกับเตอร์มาน่ะลูก เนี่ยพามีเพื่อนเล่นพอดีเลย
ใช่เตอร์เหงาพอดีเลยเลยพามาหาเนี่ย
มาทำนั่นสิลูก เนี่ยโตขึ้นละดู
ทามเราไปเล่นกัน
ไปสิ
แม่ครับผมไปเล่นก่อนนะครับ
ครับเล่นกันดีๆนะลูก
ครับ
ไปออกไป
เนี่ยเป็นเพื่อนเล่นกันซะแล้ว
แก สาวลูกชายฉันก็แกโตขึ้นอ่ะฉันขอจองลูกสาวแกด้วยนะ
แหมแกก็พูดไปรอโตกันเถอะแล้วค่อยว่ากัน
แม่ เล่นอะไรกันอ่ะไม่เห็นสนุกเลย เล่นกับเราดีกว่าเราซื้อขนมมาเต็มเลย
ไม่เอาอ่ะเรากลัวอ้วน
ทามอยากคีบตุ๊กตากับเราหรือเปล่าให้คีบเท่าไหร่ก็ได้เลยนะเรารวย
จริงเหรอ
เฮ้ยแต่เราเล่นกับพามก่อนนะ
เราก็จะเล่นกับทามเหมือนกัน
เราจะเล่น
เราก็จะเล่นอ่ะมีปัญหามะ
พอแล้วหยุดทะเลาะกันได้แล้วเอาเงินเธอไปเถอะเราไม่อยากได้แล้ว เตอร์กลับบ้านกัน
โอเคได้เลย
เมื่อยตรงไหนมาเดี๋ยวเขานวดให้ โอ้ได้เลยจ้าบี เออบี จะว่าไปอ่ะเขาอ่ะ กำลังอ่ะดูลำโพงใหม่อยู่อยากได้ลำโพงใหม่
คือแบบเวลาบีอะนั่งรถเขาอะบีจะได้นั่งฟังเพลงเพราะๆไง
แล้วก็
แอร์ก็เย็นเพลงเพราะครบสูตรเลยบี เขาก็เลยว่าอยากจะขอบีสัก 20,000อะ
ได้ไหม
อ่ะเอาไป30,000
30,000เลยเหรอ
จ้ะ
เออบีจะว่าไปอ่ะใกล้นัดที่เขานัดกับเพื่อนไว้แล้วว่าเดี๋ยวเขาขอไปก่อนนะบ๊ายบาย
อ้าวอูเป็นไรหน้าเศร้ามาลูก
ทามไม่ยอมเล่นกับอูเลยเล่นกับไอเตอร์อยู่นั่นแหละเสียใจมากเลย
อ๋อ น้องทามลูกแม่แคทนั่นเหรอลูก
หนูชอบเขาอ่ะแม่
ไม่เป็นไรนะลูก เดี๋ยวแม่จัดการให้ เงินที่แม่ให้ไปหมดหรือยังลูก
หมดแล้วครับ
อ่ะเดี๋ยวแม่ให้ไปซับน้ำตา
บ๊ายบายกลับดีๆนะจ๊ะ ใครมาอีกแล้วเนี่ย รับแขกทั้งวันเลยวันนี้
สวัสดีจ้าน้องแคท
สวัสดีค่ะ มาถึงนี่เลยมีธุระอะไรหรือเปล่าคะ เข้ามาก่อนค่ะคุณนาย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
น้องทามอ่ะยิ่งโตยิ่งสวย ฉันก็เลยอยากจะมาท้าทามให้ลูกชายฉันนะคะ
อ๋อคนนี้เหรอคะ
ไม่ใช่ค่ะคนนี้ฝาชีฉันค่ะไม่ใช่สามีฉันค่ะ
ครับ
คนนู้นค่ะ ลูกชายฉันคือน้องอู๋ค่ะ
อ๋อขอโทษทีค่ะคุณนาย ว่าแต่มันไม่เร็วไปหน่อยเหรอคะคุณนายยังเด็กๆกันอยู่เลยค่ะ
ไม่เร็วหรอกจ้า ฉันก็แค่มาบอกกล่าวไว้
อ๋อจริงๆมาแค่นี้โทรมาก็ได้นะคะคุณนาย
ไม่ได้สิจ๊ะเรื่องสำคัญแบบนี้ฉันต้องมาเอง
อ๋ออ๋อค่ะค่ะคุณนาย
ขอบคุณมากนะ ฉันมาแค่นี้แหละ
กลับกัน
ค่ะคุณนายสวัสดีค่ะ
อ่ะ
มีลูกสาวสวยนี่มันน่าปวดหัวจริงอะไรกันเนี่ย
บีดูสิป้าสอนอ่ะ เขาฝากต้นผ้าป่ามาให้อ่ะบีเอาไว้ไหนอ่ะ
อ๋อ เอาวางไว้ก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวฉันจะเอาไปวัดจ้ะ
อ๋อเออบีวันเนี้ย
ไปจ้ะ
จะว่าไปอ่ะ เขาสั่งของมา ตังค์เขาหมดพอดีเลยอ่ะบี
ไปกดอะไรจ้ะในตู้เซฟ
เออบีรหัสอะไรเหรอ
ก็วันเกิดบีไง
แหมบีเนี่ยโรแมนติกจังเลย งั้นเดี๋ยวเขาไปกดเงินก่อนนะ ทำไมก่อน บี น่ารักจัง ไปละ
อุ๊ย นับได้เท่าไหร่แล้วเนี่ย ลืมเขียนไว้สักหน่อยดีกว่า
พามเรามีอะไรจะให้
ขอบคุณนะโอแต่ไม่เป็นไรหรอกเราคงรับไว้ไม่ได้อะ
ไม่เป็นไร เราทำให้อีกหลายๆช่อเลยก็ได้นะ แม่เรารวย
ทามเราไปเล่นกัน
อืม เราไปก่อนนะ
ไป
ทามเดี๋ยวก่อน แม่ แม่ แต่มันแย่งทามไปอย่างอูอีกแล้ว เขาต้องเป็นแฟนกันแน่เลย
โอ้ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรเดี๋ยวแม่ไปจัดการให้นะลูกนะ น้องแคทฉันไม่ยอมหรอกนะเพราะฉันน่ะมาทาบทามน้องทามให้ลูกฉันก่อนแล้ว
ฉันก็ไม่ยอม นี่แคท แกก็เห็นนี่ว่าทางกับลิกเตอร์เป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เด็กๆ นี่ฉันว่าเด็กสองคนเนี้ยเหมาะสมกว่าอีกนะ จริงไหมแคท
ไม่ได้ฉันไม่ยอม
ฉันก็ไม่ยอม ยังไงน้องทามต้องมั่นกับลูกฉันนะ
ลูกฉัน
ฉันบอกว่าลูกฉัน ลูกฉัน ลูกฉันสิ ลูกฉัน ลูกฉัน ลูกฉัน
เอาเป็นว่าถ้าใครให้สินสอดมากกว่าฉันจะถือว่าคนนั้นสามารถดูแลลูกสาวของฉันได้ แล้วฉันก็จะยกลูกสาวของฉันให้ไปเลย ได้
ได้
โอเคไหมคะ
ได้
ได้
ยังไงเงินสินสอดของฉันก็มากกว่ายังไงน้องทามก็เป็นคู่ของลูกฉัน
ยังไงฉันก็ไม่ยอมหรอกค่ะ ยังไงน้องทามก็ต้องได้คู่กับน้องลิกเตอร์ ขอตัวนะคะ
เอาละค่ะ นี่คือคุณเฟิร์นนะคะ คุณเฟิร์นก็คือจะมาตรวจสอบสินสอดของวันนี้นะคะ เผื่อว่ามีใครโกงนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคน ถ้าพร้อมแล้วก็เชิญหยิบสินสอดได้เลยค่ะ
สามนะคะ อุ๊ย คุณนายพกเงินมาแค่นี้เองเหรอคะ
บี
อะไรอ่ะบี
ถอดสร้อยมาก่อนสิ
ตั้งแต่มีไฟเขาแล้วบียิ้มก่อน
ยังไม่หมดนะ
โอ้
หูถอดสร้อยมาก่อนลูก จริงเหรอ ครับยิ้มก่อนลูก
ถอดมาเถอะพ่อก็โดนแล้วลูก
ยังไม่หมดแค่นี้นะ ทำไปให้พระเอกลิเกไปเอามาสิคะบี
ได้จ้า บีจ๋ามาแล้วจ้าโอ้โห
นี่มันอะไรกันคะเนี่ย มาทั้งต้นอย่างนี้ที่วัดโอเคเหรอคะคุณนาย
จะเอาไปถวายวัดเลยยืมมาก่อน ยังไม่หมดนะคะ ยังมีอีกค่ะ นี่ค่ะ
เอาละค่ะ ถ้าเกิดว่าครบหมดแล้วเนี่ย เดี๋ยวขออนุญาตตรวจสอบแล้วกันนะคะ ค่ะ สรุปว่า ทางของคุณนายเนี่ยมีเยอะกว่าของคุณนะคะ แต่ว่า ธนบัตรพวกเนี้ยถือว่าเป็นธนบัตรชำรุดหมดเลยค่ะ
อืม
สภาพไม่เหมาะเอาไปใช้ต่อค่ะ
ชำรุดได้ยังไงครับ
นั่นสิคะ
ชำรุดตรงไหนคะ
การที่เราเนี่ยเอาสกอตเทปมาติดอย่างเงี้ย
ครับ
ก็ถือว่าชำรุดนะคะ เอาแม็กเนี่ยมาติดแบบเนี้ยก็ชำรุดค่ะ
อืม
มันทำให้ธนบัตรเป็นรูนะคะ
อืม
อันนี้นะคะ เอาธนบัตรมาพับเป็นดอกไม้เนี่ย ธนบัตรก็ยับค่ะ อันนี้ถือว่าชำรุดเหมือนกัน ส่วนของที่ คุณนายแคะออกมาจากรูหู ก็ยับยุยี่หมดเลยนะคะ เนี่ยแถมสกปรกด้วยนะคะ อันนี้ก็ชำรุดค่ะ แบงค์พันปึ้งนั้นก็คุณนายก็เขียนแล้วอะค่ะ คือทุกอย่างก็คือชำรุดหมดเลยค่ะ นี่คุณนายทำธนบัตรชำรุดเสียหายหมดเลยนะคะเนี่ย
แต่ฉันก็เห็นใครๆเขาก็ทำกันนะคะ
ค่ะ จริงๆแล้วเนี่ย หลายๆอย่างก็ทำกันมานานแล้ว แต่ว่าการทำแบบนี้ก็ใช่ว่าจะเป็นเรื่องที่ถูกนะคะ
ตายแล้ว อย่างนี้เงินฉันก็เสียหมดแล้วสิเนี่ยจะทำยังไงอ่ะ
นั่นสิบีทำไงดีอ่ะ
จริงๆธนบัตรเหล่านี้ยังมีค่าอยู่นะคะ สามารถจับจ่ายใช้สอยได้ แต่เมื่อไหร่ที่ธนาคารเอาคืนแบงก์ชาติเนี่ย ธนบัตรเหล่านี้ต้องไปเข้าโรงงานแล้วก็กำจัด คุณนายลองคิดดูสิคะ ว่าถ้าเกิดว่ามีคนเขียนธนบัตรเนี่ย 100,000 บาท 10 คนก็ล้านแล้วนะคะ แถมอีกอย่างหนึ่งนะคะ ทำให้เราเนี่ยสูญเสียงบประมาณนะคะ แทนที่ธนบัตรเหล่านี้จะมีอายุใช้งานยาวนานนะคะ เราต้องมาเสียเวลาแล้วก็เสียงบประมาณในการทำลายอีกนะคะ คุณนาย
คุณนายคะ แค่ธนบัตรพวกเนี้ยค่ะคุณนายยังดูแลไม่ได้เลยแล้วคุณนายจะดูแลลูกฉันได้ไงคะดูสิเนี่ยคุณนายทำอะไรกับธนบัตรพวกนี้ ฉันต้องขอโทษด้วยนะคะฉันคงยกลูกสาวให้คุณนายไม่ได้ค่ะ ส่วนพลอยแก ฉันมาคิดดูแล้ว ฉันก็คงยกลูกสาวให้กับแกไม่ได้เหมือนกัน เพราะว่า ฉันคิดว่าตอนนี้มันยังเร็วเกินไปอ่ะ ลูกฉันก็ยังเด็กอยู่ ฉันขอโทษแกด้วยนะ
ไม่เป็นไรหรอกฉันเข้าใจ แค่ฉันชนะคุณนายแค่เนี้ยฉันก็พอใจแล้ว
แกขอบคุณนะที่แกเข้าใจฉัน
จ้า
มองอะไรยะ ก็ฉันไม่มีที่เก็บนี่
นี่คุณนาย ถ้าใช้เงินสดแล้วมันยุ่งยากขนาดเนี้ย หนูแนะนำเลยค่ะ ให้ใช้จ่ายแบบ e-payment ค่ะ ใช้สะดวกสบายไม่วุ่นวายด้วยนะคะ
เหรอ
คุณนายมีโทรศัพท์ไหมคะ
มีค่ะ
มีอินเทอร์เน็ตไหมคะ นี่เดี๋ยวหนูจะแนะนำค่ะ แอปนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรากดโหลดตรงนี้นะคะ แล้วก็ใช้จ่ายแบบสะดวกสบายไม่ต้องมาหาที่เก็บที่ซ่อนแบบนี้ค่ะคุณนาย
บีเงินเข้าแล้วนะ งั้นไปก่อนนะ
ดีจัง เดี๋ยวนี้ใช้แบบ e-payment แทนเงินสด กดปุ๊บ โอนปั๊บ
จริงค่ะ ยุคนี้นะคะเหมาะกับการใช้ e-payment ที่สุดเลยค่ะ เพราะว่าเราเนี่ยไม่ต้องสัมผัสสิ่งสกปรกที่มาจากแบงค์นะคะ แต่ว่าใครเนี่ยที่ยังมีความจำเป็นจะต้องใช้เงินสดอยู่นะคะพี่เฟิร์นก็อยากจะบอกว่าควรจะรักษาความสะอาดนะคะล้างมือบ่อยๆนะคะฉีดแอลกอฮอล์ที่มือด้วยนะคะ และที่สำคัญนะคะ ก็อย่าลืมนะ อย่าทำลายแบงค์นะคะ เช่น เย็บแมสขีดเขียน หรือว่าขยำแบงค์ให้เป็นรอยนะคะ เพราะว่าการใช้งานของแบงค์เนี่ยจะลดลงไปเรื่อยๆนะคะ ช่วยกันรักษาแบงค์ของพวกเรานะคะ จะได้มีแบงค์เนี่ยที่มีอายุยืนยาวใช้กันไปนานๆนะคะ